ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวครีมสระผม Sunsilk นะครับ ราคาพิเศษลดเหลือ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ สามารถซื้อมาสระได้หรือว่าซื้อมานวดผมนะครับ เป็นครีมสระผม Sunsilk นะครับ รีวิวครับเขาไม่ได้เข้าครับรีวิวเองครับ วิธีใช้นะครับ แล้วก็ ล้างผมก่อนนะ ล้างผมให้นุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เอามานวดผมนะครับ นวดให้ทั่วหัวนะครับ แล้วก็รอสักสองสามนาทีนะครับ แล้วค่อยล้างออกครับขยี้ขยี้นะครับ ขยี้ให้มันนุ่มก่อนนะครับ ถ้าเรามีหวีแล้วก็เอามาหวีนะครับ นี่ครับหวี หวีนะครับ แล้วก็มาปัดนะครับ ซึ่งยา ซึ่งยาสระผมหรือครีมสระผมอันนี้นะครับทำให้ผม สุขภาพดีและยาวขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะครับเห็นผลนะครับ หรือหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ครับ ถ้าใช้ ถ้าใช้ทุกวันก็ดีครับ เว้นวันก็ได้ครับ รอหนึ่งถึงสองสามนาทีนะครับ แล้วก็ขยี้ขยี้ไปจักหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่เหนียวนะครับเราก็ แล้วเทใส่ผมนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ล้างหัวออกนะครับ ใช้ทุกวันนะครับ นี่ครับย้ำอีกรอบนะครับ Sunsilk นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับยี่สิบเก้าบาท มันลดนะครับ มันลด มันลด บ๊ายบายครับ